CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะรวบทีเดียวเลยครับสำหรับ Sinestrea ที่ buff มานะครับผมถ้าใครอ่านไม่ทันกด pause ดูนะครับผมก็ skill 2 สามารถ stun ระยะประชิดได้แล้วนะครับผมสำหรับ skill 2 ก็มีปรับพื้นฐานให้มันแรงขึ้น ส่วนในเรื่องของ skill 3นะครับผม cooldown ไวขึ้นulti ของเราไวขึ้นความเสียหายในการโจมตีแต่ละครั้งนี่จาก 45 เป็น 60% แรงขึ้น ส่วนในเรื่องของดูดเลือดก็แรงขึ้นนะครับประมาณนี้เลย พูดกันตรงๆเลยครับ นี่คือการจับ Sinestrea ครั้งที่ 2 ของผมจากการที่มัน rework มาครั้งแรกนั่นคือจับครั้งแรก อันนี้คือ buff มาใหม่ นี่คือจับครั้งที่ 2 นะครับ <laughs> มาดิมาดิ โอ้โหแม่งขังไกลไปหน่อยวะ ผมจะตายอะด้วย มันยิงแน่เลยว่ะ
เหลือตัวคนเดียว ไร้บ้าน ไร้ทาง
ถ้า flick ยัดว่าไงครับเพื่อนๆ
เลือดของ
นี่ stun ได้นะครับสำหรับ skill 2
มันกำลังระอุ
โอ้คนกำลังเชิง1-1เฮ้ย โอ้ย
ครอบครัว
มาแล้ววันนี้นะครับ rune จะเป็น rune คี16นะครับคี16เลย เดี๋ยวผมจะ กด ulti และตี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 นะครับ ดูว่าเราจะติดคีดีไหมนะครับ อันนี้มาเป็นในเลน carry ด้วยนะ
มาด้วยกัน
เก็บ stack
อะไรที่เป็น
ป่า 2โอ้โห โอ้โหกดเลย บัตรนี่ช่วย กูไปแล้วกูเห็นนะมันอยู่ตรงนี้ โอ้โหตัวกิยับครับ <laughs> จริงๆก็เอาไปเล่นในตำแหน่งป่ากับเลนผมคิดว่าดูดีสุดแล้วนะ
ไปกันเถอะ
ใน carry ไม่เคยลองเหมือนกันนะครับ นี่คือครั้งแรก ถ้าไม่ work ก็จบนะครับ แต่ดูท่าทางมันจะไม่ work อยู่แล้วนะ มีแค่ ulti อย่างเดียวที่แบบเราตีไก่ ที่เหลือต้องเก็บ stack เอาแต่ถ้าเป็นป่าอะไรเงี้ยมันยังมีฟาร์มบูออกนู่นออกนี่
ฉันเหลือตัวคนเดียว ไร้บ้าน
มา gank เพื่อนอะไรเงี้ยมันจะมี stack เก็บไง
ไร้ทางสู้
เดี๋ยวพวก rune item ผมขึ้นให้แต่ว่าเอาไปเล่นในตำแหน่ง offlane ดีกว่านะครับกับพวกป่าอะไรอย่างงี้เนาะ
ไร้บ้าน ไร้ทางสู้
ดูดิแบบต้องใกล้ต้องใกล้อ่ะต้องเก็บ stack ก่อนอ่ะถ้าใน lane carry นะ
อะไรที่เป็น ก็เป็นของคุณเช่นกัน
อัพหนึ่งนำว่ะไม่รู้ว่าอัพอะไรนำนะครับ
เลือดของคุณ
ไป
จงเป็นของฉันซะ
ตีขัง ขังบดน หายแล้ว หายแล้ว สวยเพื่อนตันตันกูปาดให้เลย โอ้โหนะตอนนี้ยังทำอะไรไม่ค่อยได้ว่ะจริง อ่ะก็ใช้ skill หนึ่งในเรื่องของปรับ Blood Ritual นะครับผม
อย่ามาด้วยกันไหม
มันกดง่ายขึ้นนะ ถ้ามันพร้อมนะครับถ้ามันพร้อมนะมันจะขึ้นอย่างนี้เลย Blood Ritual เห็นไหมมันจะให้เรากดทันทีนะครับ อาจจะ ไม่หลงกด warp กันแล้วนะครับ ปึ๊บ สวนโอ้โหสวน มันเล่นยากเหมือนเดิมเลยอ่ะเพื่อนๆ แต่ถ้า Blood Ritual มันใช้ไปแล้วมันจะเป็นปุ่ม warp ทันทีนะผมคิดว่าการปรับอันเนี้ย ดูดี อันตรง ulti อะไรก็มันแรงขึ้นแต่ที่อยากให้ buff เลยอ่ะ ไอ้ Blood Ritual นี่แหละแม่งกด warp กดนู่นกดนี่ดูก็ตายฟรีอะไรอย่างงี้นะครับเลือดหายฟรี ใครเดินผ่านนี่จะโดน ถ้า mage เดินแบบไม่อ้อมมาโดน <laughs> โดน
เลือดของคุณ
อุ้ยแม่งไม่ใกล้กำแพง
จงเป็นของฉันซะ
แต่ดูเราซอยแต่ดูเราซอย ผมน่าจะต้องฝึก skill หนึ่งติดกำแพงว่ะจริง ทำไม่ค่อยโดน
เลือดของคุณ มันกำลังระ
โอ้ my god สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้านี่กูขังนี่ต่อนี่ ตีนอกป้อมเบานะเพื่อนเบานะเบานะ เลน ส่ง skill 2เข้าไปเรียบร้อยครับ
เลือดอสูรผลิบาน
โอ้ยกูยังกดเหมือนเดิมเนาะเขาก็ปรับมาให้แล้วนะ
ถูกส่งออกไปแล้ว
คือเสียเลือดฟรีสปอร์ต เรื่อยๆครับตอนนี้
เลือดของ
เหมือนผม
จงเป็นของฉัน
มาเล่นใหม่พร้อมเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ไม่ได้แตะเลย แล้วเป็นคริด้วยนะ ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเงาะเลยครับ1 2 3 4ขัง
อะไรที่เป็นของ
แม่งเอ้ยตาเข
ก็เป็นของคุณเช่น
มาครับผมก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็น Broken Spear แล้วกันนะครับเกมนี้เดี๋ยวผมจะ ไล่ตีนาคอส
ครั้งหนึ่ง
กับ
ฉันเคยมีครอบครัว
เรียวมะ กับพวก carry อย่างนี้นะ อารัมผมไม่ตีนะครับ เสียเวลา ออก Broken ไปตีพวกบางๆดีกว่า หมายมี
ฉันเหลือตัวคนเดียว
แล้วก็ skill หนึ่งเรา dash ได้แล้วก็ combo กับ ulti แล้วก็
ไร้ทางสู้
dash skill หนึ่งได้อีกทีนะครับ มา พร้อมยังคอนโด5 4 3 2 1 กดเลยนี่
ปฏิเสธไม่ได้หรอก
นี่สู้สู้สู้ นุ่งกูปาระเบิดอ่ะ
มันกำลังระอุ
เริ่มมี damage ให้เราได้เห็นแล้วนะครับ ตอนกด ulti ที่ของจริงเลย มาตอนนี้เรามีคลิ ทารอนนะครับ Broken Spear มาแล้ว
เลือด
เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันคอนเทนต์แบบ พวกคีเลยอะใส่คีเลยนะครับอันนี้ เอาผสมปนเปกันไปก่อนเอาไว้ลงแรงนะครับ
อะไรที่เป็น
ออกทานร้อนก็ตีอารัมได้แล้ว 8% แต่ถามว่าแรงไหมก็เปลี่ยนเป็นมุราน่าจะแรงกว่า แต่อย่างที่ผมบอกครับผมจะล้วงตัวบาง ฝึกขังก่อนฝึกขังก่อน
เป็นช่วงสำคัญแห่งเลือดกันแล้วนะ
แล้วก็เคียวครับ เคียวนี่ เหมือนกับเราไม่ตายในช็อตหนึ่งคือตัวมันบางนะครับน้องบางมากแบบนี้ หายตัวเรียบร้อยครับการยืนเฉยๆเราก็ยังหายตัวอยู่นะ บอลนาคอสดีกว่า ผมน่ะมี
เลือดของคุณ จงเป็นของฉัน
damage แล้ว เสียอย่างเดียวกูต้องขังให้โดน <laughs> ปัญหาใหญ่ๆนะตอนนี้ครับ ขังให้โดน กูจะตายเอา อันนี้ก็มีดูดเลือดจากทารอนนะครับนิดๆหน่อยๆขัง โจ๊กเกอร์ขังนี่กูขังโจ๊กเกอร์ดิกูซอยกูซอยกูขัง ตัน ขังไม่ได้กูตันแทน ถ้าเป็น patch ก่อนมันจะมีแค่ damage เนาะ skill 2นะครับก็ปรับมารู้สึกว่า มันจะให้ GM มันจะให้เล่นง่ายขึ้นนะครับ แต่ต้องช่ำๆหน่อย น่าจะคล่องมือ ไปฟาร์มต่อนะฮะ
ลือดของคุณ มันกำลังระอุ
แต่ปรับบัตรที่ชั่วมา ก็ดีแล้ว หมดปัญหากด warp นะครับ นี่นะ recall ฟรี ตรงนี้ป้อมไปก่อนแล้วกัน สวย แตกไฟ
ฉันเหลือตัวคนเดียว
ทีมเต็มเลยว่ะ bro
ไร้บ้าน
แต่ถ้ามันไม่ใกล้กำแพงนะครับก็จะเป็น damage แล้วก็ผลักเข้าไปข้างหลังนะ โอ้โหดูดิ โอ้โหดูดิ
เลือดของคุณ
กด ulti วิ่ง
จงเป็นของฉัน
เอวิ่งดิเอ นาคอสว่ะ มันรวยจัดเลยครับนาคอสอะ แม่ support ที่ดี
เลือดของคุณ
ฟ้าไหมครับตอนนี้ผมตัดฟ้านาคอสก่อนนะนาคอสตัวแบกนะครับฝั่งตรงข้าม นาคอสเล่นเป็นนะนาคอสตัวแบกเลยอะ ไม่น่ามีใครมานะผมเคลียร์ตรงนี้ดีกว่า object เราก็ไม่ค่อยจะได้นะครับ
อะไรที่เป็นของฉัน ก็เป็นของคุณเช่นกัน
เรียวมะ เหมือนจะแพ้เลยวะ แปลกๆ ชิ้นท้ายผมเอาไอ้นี่แล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราต้องไป carry นะครับ carry ที่ดีต้องมีธนูตีไกลนิดหน่อยตอนกด ulti เลยครับ
ตอนนี้ เราเชื่อมสัมพันธ์แห่งเลือดกันแล้วนะ
หายตัว เราจะใช้จังหวะที่เหมาะเจาะเท่านั้นนะครับ เอาเชียร์กูดูเพลินทำไมกูไม่ขังยูเอวะ กูดูมวยต่อยไอ้นี่เพลินไม่เดี๋ยวกูแก้ให้เพื่อน โจ๊กเกอร์มาแน่นอน5 4 3 2 1เลยแล้วกัน
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
2 1เลยแล้วกัน2 1เลยแล้วกัน กูจะดูดเลือดแรงมากนะครับ ที่เรามี item แล้วมันบวกแบบพวกสเกลด้วยไง ดูดเลือดแรงขึ้น อัพมาให้อะไรให้มันแรงขึ้นหมดเลยนะครับ ปากกูหนึ่งทีครึ่งหลอด
เลือดของคุณจงเป็นของฉันซะ
ยอมครับ โอ้แรงมาก เหลืออย่างเดียวครับ ถ้า item ตอนนี้ผมพร้อมแล้วเหลือแค่ธนูตีไก่ผมกด ulti แล้วยิงอย่างเดียวเลยจริง
ไปกันเถอะ
คือ skill play ไม่ต้องแล้วกด ulti ยิงอย่างเดียวเลย มา อันนี้ผมไม่มีธนูตีไก่นะ ขอให้ขังได้
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
โอ้ไม่เกย เอาดิเอาดิเอาดิดีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวได้ธนูตีไกลมันจะมีอัตรา critical เพิ่มขึ้นด้วย ไม่เป็นไรนาคอเสีย เกาะเกิดไปแล้วรู้สึกว่าสับของด้วยนะครับ
อยากมาด้วยกันไหม
เดี๋ยวจะ item แล้วสับของด้วยเอ้ยเราก็เลยเหมือนกันนะเนี่ย เงินหนึ่งว่ะ ว่า ไปเอาตัว split push ดีกว่า split push sparking boost
ฉันเหลือตัวคนเดียว
ฉันเหลือตัวยัดยัดเลยยัดยัด
ของฉันซะ
เฮ้ยเคียวนานไปเปล่าน้อง เมื่อกี้กาตายเลยนะ เคียวโคตรนาน นาคอสอีกสักรอบหนึ่งนะครับ
ปฏิเสธไม่ได้หรอก
ตอนนี้ผมทับเลน offlane ละ
เลือด
ไปไปมากูเป็น offlane เฉย
มันกำลังระอุ
มา ผลักมาเพื่อน อุ้ย
เลือดของคุณ จงเป็นของฉันต้องสูญเสียเลือดไปอีกเท่าไหร่กันนะ
คือบางจังหวะในความคิดผมก็ เหมือนกับแพทเก่านึกว่ามันตีไก่เนี่ยผมก็เลยกดธนูตีไก่ไม่เงย แสดงว่าต้องเล่นให้ชินจริงว่ะตัวนี้ ใช่หรือเปล่า หาคนเคลียร์ครับ กูหลบเลย เคลียร์รอบนี้คือตายเนี่ยครับ เอาละกูพูดขนาดนี้ตายกูนะ ไป
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
ไม่เสียอย่างเดียวเลยว่ะขังไม่ได้ขังได้คือตายหลายรอบแล้วนะ
อะไรที่เป็นของฉันก็เป็นของคุณเช่นกัน
โอ้ my god โอ้ my god นาคอส
เลือดของคุณจงเป็นของ
กูลงมาฝั่งนี้ มึงก็ยังไม่ตายกูนี่นะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยกูไปเคียวมวย วิ่งเลยวิ่งดิเอ แล้วเราไหนตัวนี้
เลือดของ
ตันแล้วกด
มันกำลังระอุ
กูส่วนด้วยการที่มีเพื่อน โอ้โหการมีเพื่อนมันดีอย่างนี้นี่เอง อันนี้ไม่ได้ใช้ skill พีครับใช้บัตรที่ชื่อว่า skill ของตัวของมันเองนะครับก็ถือว่าใช้ได้ <laughs> เฮ้ย ใครจะได้ใครจะโดน นาคอส
อยากมาด้วยกันไหม
ของตันด้วย ปาดหนึ่งทีแล้วกดพานิชปาดหนึ่งทีแล้วกดพานิช เอาหมดจังหวะแล้วนาคอสเรียบร้อย <laughs> โอ้โหเรียบร้อยอย่างนี้กูซอยอย่างนี้กูซอยอย่างนี้กูซอยแม่งเลย
ทำอะไรไว้ก็จะได้อย่างนั้น
เนี่ยบางทีมันก็ skill สองแบบ เหมือนกับ patch เก่าอ่ะ มันต้องได้ชินจริงว่ะ ยืนให้เห็นเลยก็ warp ไปตรงนี้ หลับกันตรงนี้ ถ้ามาแทงก็ตายอ่ะ มันมาจริง
ไม่ได้หรอกนะ
มันมาจริง มันมาจริงกันเรียบร้อยครับ
ครั้ง
โอ้ย
ฉันเคยมี
เรียบร้อยครับเกมนี้หูเกือบเหลือง โอเคประมาณนี้นะครับผมคิดว่าถ้าเพื่อนๆเล่นช่ำๆอะไรเงี้ยในตำแหน่งป่าน่าจะมีให้เห็นกันมากขึ้นหรือเปล่านะครับผมน่าจะลองสัก 2-3 วันถ้ามันไม่ work ก็อาจจะไม่ได้เห็นเต็มเซิร์ฟนะครับแต่เขาก็ปรับมาให้แรงขึ้นและก็พวกปะบัตรได้ชั่ว
ยิ่งมีแต่เลือด
กดวงกด warp ก็ปรับมาให้เล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีจ้านี่กูเล่นแบบงงๆกูจะได้
เลือด
MVP เลยมึงบ้าหรือเปล่านี่